สุขสันต์วันสะบาโตนะครับทุกๆท่าน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ เอ่อเป็นสัปดาห์ที่เก้าแล้วนะครับในบทเรียนของไตรมาสนี้นะฮะได้พูดถึงเรื่องของเครื่องหมายแห่งพันธสัญญา เมื่อพูดถึงเรื่องเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาเนี่ยนะครับ พี่น้องทุกท่านครับ ในฐานะที่เราเป็นพี่น้องผู้เชื่อ ในคริสตจักร เซเว่นธ์เดย์แอ๊ดเวนตีส นะฮะ หรือท่านอื่นที่ เข้ามาชม รายการออนไลน์ของเราในขณะนี้นะครับที่อยู่ทางบ้านเนี่ย จะได้ยินบ่อยๆนะครับที่ พี่น้องผู้เชื่อในคริสตจักร เซเว่นธ์เดย์แอ๊ดเวนตีส เนี่ยมักจะพูดกันถึงเรื่องวันสะบาโต เสมอเลยโดยเฉพาะวันนี้นะครับที่เรานมัสการกันในวันเสาร์เนี่ย นะฮะเราก็จะ ใช้การนมัสการในวันนี้แล้วเราก็จะบอกว่านี่คือวันสะบาโตของพระเจ้านะครับ เราก็จะพูดกันทักทายกันสุขสันต์วันสะบาโตนะ แล้วก็ก็จะมักจะพูดถึงเรื่องของวันสะบาโตเป็นหลัก อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของความเป็น เซเว่นธ์เดย์แอ๊ดเวนตีส ก็ได้ จนบางทีนะครับหลายต่อหลายท่าน อาจจะ เข้าใจไปว่าคริสตจักร เซเว่นธ์เดย์แอ๊ดเวนตีส นั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับวันสะบาโตจนกระทั่งลืมความสำคัญของความเป็น พระผู้ไถ่ขององค์พระเยซูคริสต์ เพราะว่าคริสตจักร เซเว่นธ์เดย์แอ๊ดเวนตีส เนี่ยจะเน้นในเรื่องของวันสะบาโตมาก จนบางทีเนี่ยเราอาจจะหลงลืมไปว่า เราไม่ได้ให้ความสำคัญในความรักขององค์พระเยซูคริสต์คือไม่ได้พูดถึงบ่อยนัก แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับอยากจะ แบ่งปันตรงนี้นิดนึงนะครับอธิบายนิดนึงว่าในความเป็นจริงไม่ใช่นะฮะไม่ใช่เลย การที่ผู้เชื่อเนี่ย ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในวันสะบาโตนั้น คือการถวายเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์ด้วยเช่นเดียวกัน ทุกวันสะบาโตนะครับหรือทุกครั้งเราพูดถึงวันสะบาโตเนี่ยก็เท่ากับเราได้ถวายเกียรติกับพระผู้สร้าง ซึ่งพระผู้สร้างก็คือองค์พระเยซูคริสต์ นะฮะเราไม่ได้ถวายเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์ในฐานะพระผู้ไถ่เท่านั้น แต่ถวายเกียรติพระองค์ในฐานะพระผู้สร้างด้วย ดังนั้น พี่น้องคริสตจักร เซเว่นธ์เดย์แอ๊ดเวนตีส เนี่ย จึงให้ความเคารพ ให้ความนับถือ และก็ให้ความ ถวายเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์ทั้งในฐานะของพระผู้สร้าง พระผู้ไถ่ พระผู้ช่วยให้รอด ทุกอย่างนั้นรวมกันอยู่ในพันธสัญญาที่เรากำลังพูดกันในวันนี้นะครับ เมื่อเราพูดถึง พันธสัญญาที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับชนชาติของพระองค์นะฮะ ซึ่งในอดีตเป็นต้นมาเนี่ย พันธสัญญาที่แสดงถึงความเป็นชนชาติของพระองค์เนี่ยก็จะปรากฏ อยู่หลายครั้งด้วยกันนะครับเราได้พูดถึงเรื่องพันธสัญญาเนี่ยหลายต่อหลายครั้งด้วยกันในครั้งนี้นะครับพูดถึงพันธสัญญาที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้เป็นหมายสำคัญ ระหว่างประชากรของพระเจ้า กับองค์พระเจ้าเอง เป็นเครื่องหมายสำคัญเลยนะครับว่าผู้ที่เป็นประชากรของพระเจ้านั้นจะต้องมีหมายสำคัญอันนี้อันนี้ถูกบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์เลยนะครับอยู่ในพระคัมภีร์เลยว่าคนที่เป็นประชากรของพระเจ้านั้นต้องถือหมายสำคัญนี้อันนี้เป็นคำสั่งเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งหมายสำคัญนี้เนี่ย ได้ถูกบันทึกเอาไว้นะครับถูกยืนยันเอาไว้นะครับว่าเป็นการระลึกถึงการทรงทรงสร้างนะครับการไถ่นะครับและเป็นสัญลักษณ์แห่งพันธสัญญาที่คงอยู่ตลอดไป ตั้งแต่สมัยเริ่มต้นสร้างโลก พระเจ้าได้ทรงกำหนดวันสะบาโตไว้ตั้งแต่สร้างโลกเสร็จแล้วนะครับจากนั้นพอสร้างชนชาติของพระองค์คือชาวอิสราเอลพระเจ้าก็ประทานหมายสำคัญนี้นะครับเป็นเครื่องหมาย ซึ่งปรากฏอยู่ในบัญญัติของพระองค์ว่าชนชาติของพระองค์นั้นจะต้องดำรง หมายสำคัญนี้ และ หมายสำคัญแห่งวันสะบาโตที่แสดงถึงความเป็นชนชาติของพระองค์นั้นจะอยู่ต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงโลกใหม่ นี่คือสิ่งที่เป็นตัวกำหนดนะฮะว่าประชากรของพระองค์จะต้องปฏิบัติตามนี้ นะครับ ผมไม่ได้บอกว่า ผู้ไม่ รักษาวันสะบาโตไม่ได้รับความรอดผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับและไม่ได้หมายความอย่างนั้นด้วย แต่ผมกำลังจะบอกว่าพระเจ้าได้บอกว่า ผู้ที่เป็นประชากรของพระองค์นั้นจะต้องถือหมายสำคัญนี้ เพราะหมายสำคัญนี้เริ่มต้นตั้งแต่แรกสร้างโลก ตั้งแต่สร้างประชากรของพระองค์และไปจนกระทั่งถึงวันที่พระเจ้าเสด็จมาและไปอยู่บนแผ่นดินสวรรค์ ด้วยเหตุนี้นี่เองนะครับ วันสะบาโตนั้นจึงมีความสำคัญหลายประการด้วยกันซึ่งเราจะพูดกันในวันนี้นะครับ วันสะบาโตในการทรงสร้างนะฮะ วันสะบาโตนะฮะจากการทรงสร้างถึงซีนาย นะครับเป็นหมายสำคัญแห่งพันธสัญญาเป็นหมายสำคัญแห่งการชำระและเป็นหมายสำคัญแห่งการทรงการ การทรง การทรงนำนะครับ เราดูนะครับ วันสะบาโตแห่งการทรงสร้างนั้นพระเจ้าทรงอวยพรวันที่เจ็ดและตั้งวันตั้งวันนี้ไว้เป็นวันบริสุทธิ์เพราะในวันนั้นพระองค์ได้ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงเนรมิตสร้างแล้วนั้น หลายต่อหลายคนนะครับ ที่ อาจจะมีความเข้าใจไม่ลึกซึ้งหรือไม่ถ่องแท้เนี่ย มักจะโยงเรื่องวันสะบาโตกับบัญญัติของพระเจ้าบัญญัติที่ถูกเขียนไว้ให้กับชนชาติอิสราเอลที่เขาซีนายบัญญัติที่พระเจ้าบันทึกเอาไว้บนแผ่นศิลาสองแผ่นนะครับในบัญญัติข้อที่สี่ แล้วก็บอกว่าวันสะบาโตเนี่ยใครถือรักษาวันสะบาโตคือคนที่ถือบัญญัติ และเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาแล้วบัญญัติก็จบสิ้นลงถูกตรึงไว้ที่กางเขนแล้วเพราะฉะนั้นบัญญัติจึงไม่มีความหมาย ใครก็ตามที่พูดแบบนี้นะครับ หรือ เข้าใจแบบนี้เนี่ย อาจจะเป็นความเข้าใจที่ยังไม่ครบถ้วนนะครับ เพราะว่าวันสะบาโตไม่ได้ถูกตั้งขึ้นโดยบัญญัติของพระเจ้า เมื่อเขาซีนาย ไม่ใช่เลยนะครับแต่วันสะบาโตนั้นพระเจ้าได้ทรงตั้งขึ้นตั้งแต่แรกสร้างโลกยังไม่มีชาวอิสราเอลในยุคนั้นนะครับ ผู้ที่ได้รับหมายสำคัญแห่งวันสะบาโตคืออาดามและเอวา ทั้งสองคนเป็นต้นตระกูลของมนุษยชาติ นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ เป็นความสำคัญของวันสะบาโตที่ตั้งขึ้นเอาไว้แล้วหลังจากนั้นพระเจ้าได้ repeat นะครับย้ำเตือนให้เห็นมากขึ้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 นไปเรื่อยๆนะครับโดยพระเจ้าได้ทรงประทานเป็นบัญญัติเป็นกฎเกณฑ์ที่บันทึกเอาไว้ในในใน ในแผ่นหินนะครับในแผ่นศิลาเนี่ย ให้กับประชากรของพระองค์คือชาวอิสราเอล เพื่อย้ำเตือนในสมัยก่อนเนี่ยพระองค์ไม่ได้บันทึกเป็นหนังสือหรือเป็นแผ่นหินแต่พระองค์ได้พูด ได้ตรัสออกมาให้คนที่ได้ฟังคืออาดัมเอวาและคนในยุคก่อนนั้นได้ฟังเนี่ย เขาก็จดจำแล้วก็ส่งต่อลูกหลานไปเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดหลายชั่วอายุคนเหตุผลเพราะคนเหล่านั้นเนี่ยอายุยืนนะครับ อาดัมเนี่ยอายุถึง เก้าร้อยกว่าปีนะฮะเก้าร้อยยี่สิบสามปีมั้งนะฮะถึงถึงได้ตาย เพราะฉะนั้นเขาสามารถอยู่ ได้หลายชั่วคน แต่พอหลังจากที่น้ำท่วมโลกจบลงนะครับมนุษย์มนุษย์เราอายุก็สั้นลงนะฮะอายุอยู่แค่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบปีเนี่ยเพราะฉะนั้นการพูดต่อต่อต่อกันเนี่ยมันก็จะเกิดความผิดพลาดได้นะครับ ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงจำเป็นต้องมีการบันทึก เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างถาวรเกิดขึ้น นะฮะ พระเจ้าทรงสร้างสัญลักษณ์เพื่อกำหนดช่วงเวลาที่เฉพาะเจาะจง โดยใช้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ในการกำหนดวันและปีนะครับส่วนวันสะบาโตนั้นกำหนด เป็นสัปดาห์เคยมีคำถามนะครับแล้วก็มีการพูดกันว่า ใน ในการนับวันต่างๆนะฮะเคยเคยมีการพูดกันด้วยซ้ำว่าในการนับวันต่างๆเนี่ยเรารู้ดีนะครับว่า ถ้าหนึ่งวันเนี่ย สิ่งที่เป็นตัวกำหนด วัน เอามาจากไหน วันเอามาจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ พูดง่ายๆคือตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกดินจนถึงดวงอาทิตย์ตกดินอีกครั้งถือเป็นหนึ่งวัน ยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยประมาณ แล้วเดือนล่ะเดือนโดยประมาณสามสิบวัน จะมาจากดวงจันทร์หมุนรอบโลกหนึ่งรอบ โดยประมาณสามสิบวัน ตั้งแต่จันทร์วันเพ็ญนะครับ จนถึงวันเพ็ญอีกครั้งหนึ่งถือเป็นหนึ่งเดือน ก็โดยประมาณสามสิบวันเช่นกัน แล้วปีล่ะ ปีก็มาจาก การที่ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ มีฤดูถ้าเป็นประเทศไทยก็มีฤดูครบสามฤดูแต่ถ้าเป็นประเทศที่อยู่ทาง ตะวันตกหรือเขตอบอุ่นก็จะมีสี่ฤดู เมื่อครบทั้งสี่ฤดูเป็นหนึ่งคาบเนี่ย ก็จะประมาณสามร้อยหกสิบห้าวัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นวันเดือนหรือปีมันจะมีตัวกำหนด ว่า ทำไมเราถึงใช้ทำไมเราถึงนับเวลาเหล่านั้น แต่พอถามว่าแล้วทำไมหนึ่งสัปดาห์ต้องมีเจ็ดวัน ไม่มีคำตอบ ทำไมต้องเป็นเจ็ดวัน เป็นสิบวันได้ไหมหรือเป็นห้าวันได้หรือเปล่า แล้วเจ็ดวันมาจากไหนทำไมต้องเป็นเจ็ดวันด้วย ไม่มีใครสามารถตอบได้นะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปแล้วถ้าเป็นวันเรานับจากโลกหมุนรอบตัวเองเดือนนับจากดวงจันทร์หมุนรอบโลกถ้าปีนับจากโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ อันนี้เข้าใจได้ แต่ถ้าตอบว่าหนึ่งปีเอ้ยหนึ่งสัปดาห์ล่ะทำไมต้องเจ็ดวัน ทำไมหนึ่งสัปดาห์ไม่เป็นห้าวันทำไมหนึ่งสัปดาห์ไม่เป็นสิบวัน ไม่มีใครตอบได้ครับ แต่คริสเตียนตอบได้ คริสเตียนตอบได้ว่าก็เพราะพระเจ้าทรงสร้างโลกกันเจ็ดวัน ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อความจริงที่อยู่ตรงหน้าก็คือหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน ไม่ว่าคุณจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่ไม่ว่าคุณจะศรัทธาในพระเจ้าหรือไม่ ไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ว่าความจริงที่อยู่ตรงหน้าคือหนึ่งสัปดาห์มันมีเจ็ดวัน นี่คือความเป็นจริง และทั่วโลก ก็ใช้เวลานี้ เหมือนกันหมดท่านทราบไหมครับว่าในอดีตนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ระยะเวลาไม่ไม่นานเนี่ยครับประมาณสักร้อยกว่าปีเกือบเกือบสองร้อยปีมานี่เองเคยมีครั้งหนึ่งนะครับที่โลกเคยพยายามเปลี่ยนหนึ่งสัปดาห์ให้มีสิบวัน เคยมีนะครับเคยมีครั้งหนึ่ง พยายามนะครับที่จะเปลี่ยนหนึ่งสัปดาห์เนี่ยให้มีสิบวันไม่มีเจ็ดนะครับเป็นสิบวัน ให้มีสิบวันในหนึ่งสัปดาห์แล้วเมื่อผ่านสิบวันไปให้พักสองวัน เคยมีทำกันนะครับ แต่ทำได้สามปีต้องยกเลิก ประเทศที่ทำก็คือประเทศฝรั่งเศส ทำในสมัยที่มีการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับ มีการทำกันทำได้แค่สามปีเท่านั้นนะครับต้องยกเลิก เพราะมันไม่สอดคล้องกับการดำรงชีวิตจริงๆในยุคนั้นเนี่ยนะครับที่มีการทำที่ประเทศฝรั่งเศสแล้ว ทำได้ไม่นานนะครับก็ก็ต้องยกเลิกไปเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้นะครับ วันสะบาโต จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ การทรงสร้างเท่านั้น แต่มันเป็นสัญลักษณ์มันเป็นหมายสำคัญ มันเป็นข้อกำหนด ที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับมนุษยชาติ ทุกคนได้รับรู้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่ไม่ว่าท่านจะศรัทธาในพระเจ้าหรือไม่ แต่สิ่งที่เป็นจริงอยู่ตรงหน้าก็คือ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน ไม่ว่าจะพิสูจน์ยังไงก็ตามไม่ว่าจะแสดงความเห็นยังไงก็ตามไม่ว่าจะพยายามที่จะ หาข้ออ้างอะไรก็ตาม แต่ความจริงก็คือหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันและพระเจ้าสร้างโลกในเจ็ดวัน นี่คือความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้านะครับ ต่อมานะครับจากการทรงสร้างถึงซีนายโมเสสบอกเขาว่าพระเยโฮวาห์พระบัญชาว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุด เป็นสะบาโต วันบริสุทธิ์ของพระเยโฮวาห์วันนี้จะปิ้งอะไรก็ปิ้งต้มอะไรก็ต้มเสียส่วนที่เหลือทั้งหมดจงเก็บไว้ จนถึงวันรุ่งขึ้น นี่โมเสสพูดถึงตอนที่ให้ชาวอิสราเอลไปเก็บมานานะครับตอนนั้น นะคือบอกว่าวันเนี้ย เป็นวันก่อนวันสะบาโตใช่ไหมครับโมเสสบอกพรุ่งนี้หยุดงานคือวันสะบาโตนั่นหมายความว่าวันนี้ เป็นวันก่อนที่จะถึงวันสะบาโต อาหารอะไรก็ตามก็ตามถ้าจะทำก็ทำซะให้เสร็จเหลือก็เก็บไว้พรุ่งนี้เพราะวันพรุ่งนี้จะไม่มีอาหารให้กินนะครับ ตอนนั้นเนี่ย อิสราเอลบ่นเกี่ยวกับ นะครับอิสราเอลบ่นเกี่ยวกับพระเจ้าเพราะความหิวโหยที่ทะเลทรายแห่งความบาป พวกเขาไม่สามารถรักษาวันสะบาโตได้ในขณะที่เป็นทาสในอียิปต์นอกเหนือจากการ ให้มานากินแล้วพระเจ้ายังเตือนพวกเขาถึงความสำคัญ ของการ พักผ่อนในวันสะบาโตด้วย นะฮะ พระเจ้าต้องการให้พวกเขาอุทิศวันสะบาโตเพื่ออยู่ร่วมกันกับพระองค์ พระองค์ต้องการให้วันสะบาโตเอ่อพระพระองค์ต้องการใช้วันสะบาโตกับเราในวันนี้ พี่น้องทั้งหลายครับ วันสะบาโตยี่สิบสี่ชั่วโมงนั้น มีความหมายมาก ความหมายของวันสะบาโตนั้นมีความหมายทั้งต่อพระเจ้า และมีความหมายทั้งต่อมนุษย์ ในตอนเริ่มต้นสร้างโลกพระเจ้าบอกพระเจ้าหยุดพักในวันสะบาโตเพราะพระองค์เสร็จจากการงาน ความหมายสำหรับพระองค์คือพระองค์ได้ ชื่นชมกับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้าง ให้กับมนุษยชาติ ถ้าท่านได้หยุดคิดสักนิดหนึ่ง นะฮะ พระเจ้าสร้างโลกเสร็จสมบูรณ์ในหกวันเสร็จแล้วเรียบร้อย และพระองค์ทรงตั้งวันที่เจ็ดขึ้นมาอีกวันหนึ่ง เพื่อหยุดพักจากงานทั้งหมด แล้วชื่นชมยินดีกับ สิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างคำถามคือพระองค์จำเป็นต้องสร้างโลกนี้ให้อาดัมและเอวาอยู่หรือไม่ คำตอบคือไม่จำเป็น พระองค์ไม่จำเป็นต้องสร้างโลกนี้พระองค์ไม่จำเป็นต้องสร้างอาดัมเอวาพระองค์ไม่จำเป็นที่จะต้องทำสิ่งต่างๆเพื่อมนุษย์ เพราะพระองค์มีทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์อยู่แล้ว การที่พระองค์ไม่สร้างโลกนี้ไม่สร้างอาดัมไม่สร้างเอวาพระองค์ไม่ได้ขาดอะไร พระองค์ยังคงเป็นพระเจ้าเหมือนเดิม พระองค์ยังคงเป็นที่ที่ทูตสวรรค์ได้ถวายเกียรติเหมือนเดิม แต่การที่พระองค์ทรงสร้างเพราะพระองค์ทรงรัก มนุษย์ รักสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง รักโลกนี้ รักสรรพสัตว์ต่างๆเราไม่สามารถเข้าใจความรักระดับนี้ได้ มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจความรักระดับที่พระเจ้าทำนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นการที่พระองค์ทรงตั้งวันสะบาโตไว้นั้น พระองค์ได้ทรงสำแดงความรักนี้ให้กับมนุษยชาติได้เห็น นั่นคือวันสะบาโตที่มีความหมายสำหรับพระองค์ และสำหรับมนุษย์ล่ะ มนุษย์ ได้ใช้วันสะบาโตนี้ในการระลึกถึง การที่เขาได้เกิดขึ้นมา การที่เขาได้มีชีวิตอยู่การที่เขาได้รับสิ่งต่างๆจากพระเจ้า การที่เขาได้มีชีวิตอย่างมีความสุขการที่เขาได้รับพรจากพระองค์สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับเป็นสิ่งที่มนุษย์ได้ควรจะตระหนักว่าเขาไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเอง พระเจ้าเป็นผู้ประทานสิ่งต่างๆให้ เพราะฉะนั้นความหมายของวันสะบาโตจึงมีความหมายมาก และเมื่อส่งต่อมาถึงยุคในรุ่นของเรา วันสะบาโตไม่ใช่เพียงแค่วันนมัสการเท่านั้นแต่มันเป็นวันที่เราสามารถที่จะ ตระหนัก ร่วมกันได้ว่า ชั่วชีวิตของเรา สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลนัก ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงปัจจุบัน และจะต่อไปถึงอนาคต รวมถึงวันที่พระเจ้าจะเสด็จมา เหล่านี้ต่างหากครับที่ทำให้เราได้ตระหนักว่า ชีวิตนั้นไม่ใช่ของเรา ชีวิตนั้นเป็นของพระเจ้า และวันสะบาโตเป็นโอกาสดีที่สุดที่เราจะสามารถตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ได้ นะครับ เครื่องหมายแห่งพันธสัญญาเหตุฉะนี้ชนชาติอิสราเอลจงรักษาวันสะบาโตไว้คือถือวันสะบาโตตลอดตลอดชั่วอายุของเขาเป็นพันธสัญญาเนืองนิด นะฮะมีสี่ครั้งด้วยกันนะครับที่ พระเจ้าได้เตือนถึงวันสะบาโต ที่เป็นหมายสำคัญนะครับไว้เป็นเครื่องหมายนะครับอพยพบทที่สามสิบเอ็ดข้อสิบสามนะครับ เพื่อเตือนว่าพระเจ้าคือพระเจ้าของเรานะฮะ อพยพบทที่สามสิบเอ็ดข้อสิบเจ็ด เพื่อเตือนว่าพระเจ้าคือพระเจ้าพระผู้สร้างพูดถึงคำเมื่อพูดถึงเรื่องของวันสะบาโตนะครับ เอเสเคียลบทที่ยี่สิบข้อสิบสอง เพื่อเตือนว่าพระเจ้าทรงชำระเรา และเอเสเคียลบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบ เพื่อให้เราได้รู้จักพระองค์ วันสะบาโตเป็นเครื่องหมายภายนอกนะครับที่ระบุว่าเราเป็นผู้ร่วมในพันธสัญญานิรันดร์ นะวันสะบาโตเป็นสัญลักษณ์ของพระคุณของพระเจ้าเป็นการระลึกถึงงานไถ่บาปของพระเยซูตามความโปรดปรานของเรานี่คือสิ่งที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมเฉลยบัญญัติบทที่สิบสามข้อเอ้ยบทที่ห้าข้อสิบสามถึงสิบห้านะครับ พี่น้องทั้งหลายครับ การระลึกถึงวันสะบาโตการตระหนักถึงการทรงอยู่การดำรงอยู่ของพระเจ้านั้นมีความหมายและมีความสำคัญยิ่งเมื่อเราระลึกถึงวันสะบาโตเราไม่ได้ระลึกถึงพระเจ้าพระผู้สร้างเท่านั้นแต่เราระลึกถึงพระเจ้าซึ่งเป็นองค์พระผู้ไถ่ เราระลึกถึงองค์พระผู้บำรุงเลี้ยงคือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะการทรงสร้างนั้น เป็นการกระทำร่วมกันระหว่างพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ การที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เรา ที่ไม้กางเขนเป็นการไถ่ในฐานะพระบุตร แต่การระลึกถึงการถวายเกียรติในวันสะบาโตเป็นการระลึกถึงทั้งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยร่วมกันเพราะฉะนั้นผมอยากให้เราเข้าใจอย่าง ถูกต้องนะครับว่าวันสะบาโตไม่ได้ ถูกบันทึกเอาไว้เพียงแค่ ในบัญญัติที่ประทานที่เขาซีนายเท่านั้น แต่บันทึกไว้ตั้งแต่แรกสร้างโลกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายแห่งการชำระด้วยนะครับจงสั่งชนชาติอิสราเอลว่าเจ้าทั้งหลายจงรักษาวันสะบาโตของเราเพราะนี่เป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับเจ้าตลอดชั่วอายุของเจ้าเพื่อเจ้าจะได้รู้ว่าเราคือพระเยโฮวาผู้ได้กระทำให้เจ้าบริสุทธิ์ สองในสี่ครั้งของวันสะบาโตถูกนำมาใช้เป็นเครื่องหมายที่มีการกล่าวถึงว่าพระเจ้าต้องการให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงชำระเราบริสุทธิ์ พี่น้องทั้งหลายครับ เราได้รู้สึกไหมครับว่าเราได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ผ่านวันสะบาโต แล้วเราเคยรู้สึกอย่างนั้นไหมฮะ เราเคยรู้สึกไหมครับว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารไล่มาเรื่อยๆจนตั้งถึงวันเสาร์เนี่ยวันสะบาโตเนี่ย เราเคยรู้สึกไหมครับว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน มันเป็นอะไรที่มันท้อแท้มันเป็นอะไรที่เต็มไปด้วยความผิดหวังมันเป็นอะไรที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก พอถึงวันสะบาโต ตั้งแต่เย็นวันศุกร์ ดวงอาทิตย์ตกดิน เราเริ่มรู้สึกว่าเออ หยุด ไอ้ภาระหนักๆเนี่ยหยุดสักที ให้ใช้เวลานี้ในการถวายเกียรติกับพระเจ้าก่อน ปล่อยภาระเหล่านั้นให้มันเป็นกับพระเจ้าไปก็แล้วกัน เราเคยรู้สึกไหมครับ ถ้าท่านยังไม่เคยลองดูนะครับ ไม่ว่าท่านจะลำบากขนาดไหนท่านจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนท่านจะทุกข์ยากขนาดไหนท่านจะรู้สึกว่า เคร่งเครียดกับการงานขนาดไหนก็ตาม พอถึงวันสะบาโต ท่านลองปล่อย ลองวางทุกอย่างลงนะฮะ ตั้งแต่เย็นวันศุกร์ ปิดทีวี ปิดหนังสือ นะถ้าทำได้นะครับปิดอินเทอร์เน็ตแต่มันก็คงจะยากหน่อยนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าทำได้ก็แล้วกันปิดอินเทอร์เน็ตดูนะฮะแล้วลองอ่าน พระคัมภีร์ ลองเอาหนังสือที่เสริมเอ่อเสริมสร้างจิตวิญญาณนะครับเป็นหนังสืออะไรที่ไว้ก็ได้หนังสือที่เป็นหนังสือที่ ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าจิตวิญญาณเราสูงขึ้นเนี่ยเอาหนังสือประเภทนั้นมาอ่านหรือถ้าจะฟัง เพลงก็เป็นเพลงแบบที่ จะลงให้จิตวิญญาณสูงขึ้น ลองดูสิครับลองดูสักวันหนึ่งหรือลองดูสักครั้งหนึ่ง ให้ปิดทุกอย่างตั้งแต่ เย็นวันศุกร์ นะฮะหลังจากที่ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองปิดตัวเองดู แล้วตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั้น มอบถวายวันนี้ให้กับพระเจ้าดูแล้วก็บอกกับพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ขอถวายวันนี้ ให้กับพระองค์และขอชำระข้าพระองค์ตลอดวันนี้ด้วย วางทุกอย่างเอาไว้ นะฮะ ท่านจะได้รับประสบการณ์ใหม่กับพระเจ้า ร่วมกันเมื่อผ่านพ้นวันสะบาโตไปแล้ว หลังจากที่วันสะบาโตผ่านพ้นไปท่านจะรู้สึกเลยครับว่าตัวเองเนี่ย มันได้รับการ ฟื้น ฟื้นจิตใจขึ้นมาอย่างมากทีเดียว เพราะพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะชำระเรา ผ่านวันสะบาโตนี้ ถ้าไม่เคยลองดู นะครับ ถ้าลองครั้งที่หนึ่งแล้วไม่รู้สึกยังรู้สึกว่าไม่ไม่ดีพอลองครั้งที่สอง ครั้งที่สองแล้วยังไม่ดีพอลองครั้งที่สามเชื่อแต่ครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปเอง นะฮะ ลองท้าทายกับพระเจ้าดูพระเจ้าสัญญานะฮะว่าให้ลองดูเรา ลองดูครับพระองค์ไม่เคยล้มเหลวและพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรานะฮะ ต่อมานะครับ วันสะบาโตนั้นเป็นเครื่องหมายแห่งการทรงจำนะครับ จงระลึกถึงวันสะบาโตและถือไว้เป็นวันบริสุทธิ์ วันสะบาโตมีสามสิ่งที่เราต้องทำคือจดจำไว้รักษาไว้และรักษาให้เป็นวันบริสุทธิ์ นะครับซึ่งครอบคลุมเวลาอยู่สามด้านคืออดีตปัจจุบันและอนาคต เหมือนที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าวันสะบาโตนั้นระลึกถึงการทรงสร้างของพระองค์ ปัจจุบันเรามีความยินดีในเวลาพิเศษที่เราได้ร่วมกับพระเจ้าเมื่อเราได้รักษาวันสะบาโต และในอนาคตพระเจ้าจะทรงชำระเราให้บริสุทธิ์เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตนิรันดร์นะครับ เพื่อที่เราจะได้อยู่กับพระองค์ พี่น้องทั้งหลายครับ ผมไม่ทราบว่าท่านเคยจินตนาการบ้างไหม ผม เคยจินตนาการและทำบ่อยด้วย จินตนาการว่าเมื่อวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมา วันที่เราได้มีโอกาสไปอยู่ร่วมบนแผ่นดินสวรรค์กับพระองค์ วันที่เราได้ร่วมนมัสการกับพระองค์ บนแผ่นบนแผ่นดินของพระเจ้าบนอาณาจักรของพระองค์ วันนั้น เรา เราในที่นี้หมายถึงผมนะ ผมจะจะมีความรู้สึกยังไง ผมจะจะทำยังไงกับเวลาตอนนั้น ผม จะเข้าไปอยู่ตรงไหน กับพระเจ้า ผมผมจินตนาการบ่อยนะครับและทุกครั้งที่จินตนาการแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรามีความหวังทำให้เรารู้สึกมีความ ชื่นชมกับว่าชีวิตที่เรากำลังจะไปถึงเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ที่ที่มีความสุขมันเป็นชีวิตที่เรา เรามีกำลังใจนะฮะ พระเจ้าสัญญา นะครับพระเจ้าสัญญา และ ผมเชื่อ ว่าคำสัญญานั้นเป็นจริง ผมเชื่อว่าคำสัญญานั้นจะไม่ผิดพลาด แน่นอนครับคนที่ไม่เชื่อ เขาก็มองว่าคำสัญญานั้นอาจจะเป็นคำสัญญาที่ ที่ที่ไม่จริงหรือเป็นคำสัญญาที่ที่ผิดพลาดก็แล้วแต่แต่ว่าสำหรับ ผมและสำหรับผู้ที่ เชื่อในพระเจ้านั้นเราเชื่อว่าคำสัญญานี้เป็นจริง ผมไม่เคยมีข้อสงสัย ในคำสัญญานี้ และผมไม่เคยมีข้อสงสัยเรื่องความรอดที่พระเจ้าประทานให้ เพราะผมเชื่อว่าโดยพระคุณของพระเจ้านั้นพระองค์มีให้กับคนบาปทุกคนเพียงพอ และวันสะบาโตจะเป็นตราประทับที่เป็นสัญลักษณ์ ประทับความมีตัวตน ของผม และของทุกๆท่าน นะฮะ พระพรอันยิ่งใหญ่ ล้อมล้อมรอบในการถือปฏิบัติในวันสะบาโต และพระเจ้าทรงปรารถนาให้วันสะบาโตเป็นวันแห่งความสุขสำหรับเรามีความยินดีในในสถาบันแห่งวันสะบาโตพระเจ้ามองดูผลงานจากพระหัตถ์ของพระองค์ด้วยความพึงพอใจ ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำ ทำให้ พระองค์ออกเสียงว่าดีมากนะฮะในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อสามสิบเอ็ดสวรรค์และโลกเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีพระบิดาในสวรรค์ทรงปรารถนาผ่านการปฏิบัติตามวันสะบาโตเพื่อรักษาความรู้เกี่ยวกับตัวเองในหมู่มนุษย์พระองค์ปรารถนาให้วันสะบาโตนำจิตใจของเรามายังพระองค์ในฐานะพระเจ้าที่แท้จริงทรงพระชนและโดยการรู้จักพระองค์เราจะมีชีวิตและมีสันติสุข พี่น้องทั้งหลายครับ วันสะบาโต เป็นมากกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง มันเป็นมากกว่านั้น มันเป็นสัญลักษณ์ มันเป็นพระพร มันเป็น acknowledge นะครับมันเป็นความตระหนักรู้ ว่าเรามีพระเจ้า มันไม่ใช่แค่วันหยุด มันไม่ใช่แค่วันที่เราสามารถนอนหลับ มันไม่ใช่แค่นั้น แม้ว่ามันจะมีเวลาแบบนั้นอยู่ด้วยก็จริงแต่วันสะบาโตมันมีความหมายกว่านั้น ผมเชื่อนะครับ ผมเชื่อโดยไม่มีข้อสงสัยว่าเมื่อเราขึ้นไปอยู่บนแผ่นดินสวรรค์ และไปนมัสการพระเจ้าในวันสะบาโตบนสวรรค์ เราคงไม่อยากแม้แต่จะหลับตาลงบนนั้น ไม่อยากแม้แต่ว่าเราจะ เสียเวลาไปนอนเสียเวลาไปหยุดพัก เราคงอยากอยู่ใกล้ๆกับพระเจ้าเราคงอยากจะถามพระองค์ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์เนี่ยช่วยไถ่เรายังไงและเหตุการณ์ตรงนั้นเป็นยังไงเหตุการณ์นี้เป็นยังไง มันคงจะมีแต่ความตื่นเต้นมีแต่ความอยากรู้อยากเห็น แม้ว่าบนโลก เราอาจจะใช้เวลาในวันสะบาโตเนี่ยในการหยุดพักในการพักผ่อนทั้งกายและใจ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นความผิดอะไร แต่ผมกำลังบอกว่า วันสะบาโตมันมีความหมายมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับซึ่ง เป็นสัญลักษณ์แห่งการทรงสร้างเป็นสัญลักษณ์แห่งการทรงไถ่และเป็นสัญลักษณ์แห่งการเลี้ยงดูนั้นขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะให้กำลังกับทุกๆท่านได้ตระหนักรู้ว่าวันสะบาโตนั้นมีความหมายจริงๆสำหรับทุกท่าน และตลอดไปขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ